จะสองตัวก็ได้สามตัวก็ได้
ครับผม
ครับ
มึงไปเอาดิเพิ่นว่ามึงไปดิเพิ่นว่าเอ้า
ครับผม
เลขหยังสิให้ผมผมว่าสิบ่อยู่หลักกิโลเพิ่นล่ะอยู่ข้างหน้าล่ะจักตัวใดบ่อยู่ข้างหน้าผมก็บ่รู้คือกัน
ดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาอาจารย์ไพรินทร์นะครับ มาเพื่อจะตามตัวเลข ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็คือวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ อาจารย์ ไพรินทร์บอกว่าฝันแล้วนะครับ ฝันเห็นตาจันหลักกิโลเฮียนนะครับ คุณผู้ชมฝันเห็นตาจันหลักกิโลเฮียนว่าจะได้เลขอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปหาอาจารย์ไพรินทร์กันนะครับ ไปหาอาจารย์ไพรินทร์อาจารย์ไพรินทร์อยู่นู้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปหาอาจารย์ไพรินทร์กันว่า ฝันเห็นตาจันหลักกิโลเฮียน ฝันว่าอย่างไรแล้วก็ได้เลขอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันนะครับไป ไปหา อาจารย์ไพรินทร์กันไปกันเลย
สวัสดี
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 ครับผมสวัสดี
ครับ
ครับ
อาจารย์
อาจารย์
สวัสดีครับ
ไพรินทร์นะ
ไพรินทร์
ครับผม
ครับผมอาจารย์
สวัสดี
สวัสดีครับ
ไพรินทร์
นะครับ
โอ้มา
อาจารย์ไพรินทร์
สวัสดี
สี่ช่องบัดนี้
คนฝันแม่น
ครับ
มันจะออกสี่ตัว
โอ้
ออกสี่ตัวเนาะ
โอ้สิโต
ออกสี่ตัวบ่
ก็จะได้งวดที่แล้วอาจารย์ไพรินทร์เป็นจะได้เนาะ
ว้ายก็หลุดแล้วเนาะว่าเก้าสองเก้าสามมันออกเก้าศูนย์
ครับ
บ่ฮู้ว่ามันสิออกเก้าศูนย์กันฮู้ออกเก้าศูนย์เสร็จแล้ว
อืม
ครับผม
ได้เก้าอย่างดีเลย
อืม
อืม
ทูบนั่นก็แม่นนี้เนาะให้เก้าเนาะ
ครับ
ครับผม
แล้วจึงได้สิได้บัดนี้เล่ายังอยู่อุบลพุ่นเราไปเดินธุดงค์ยังทันมา
อื
อืม
ม
ถาเล่าว่าสิขอพรรษาพุ่นแล้วเราเราสิขอพรรษาแล้วเราสิกลับมาคืนเราว่า
โอ้ ไปเดินธุดงค์
ครับเราไปวัดเล่าอยู่พุ่นนำเด้อยู่เมืองลาวพุ่น
ครับ
วัดเล่า เราสร้างอยู่พุ่นนำเราว่า
อืม สร้างอยู่ประเทศลาวเลยนะ
ครับ
อ๋อ
เราอยู่พุ่นเด้
ไปสร้างวัด
ผมเคยไปอยู่วัดในตะกี้เราพาผมไป
ครับ
อืม
สมัยตะกี้นะ
ครับผม
อืม
อันนี้เราก็ผมก็ติดตามเล่ากับ มันก็ปะถิ่มแล้วมันเล่าก็ไปทางพุ่นผมก็เฮ็ดงานของผมเนาะ
ครับ
อืม
เราเป็นพระผมเป็นโยมเนาะผมจะไป
ครับ
นำเขาก็บ่ได้ติมันรับภาระหลาย
อืม
ก็จึงได้สิได้ธูปตัวนั้นเนาะสิมาจุดว่า ว้าให้แม่นว่าเก่าตัวนั้นว่า
อืม
อืม ให้เก้า
อืมว่าว่าคนว่าล่างก็ล่างอีหลีเลย
ครับ
โอ้
ครับผม
ก็ งวดนี้ก็ฝันฝันก็บ่ค่อยชัดปานใดดอกอืม
อืม
ครับ
กะว่าสิไปหลักกิโลเด้เออเรื่องก็เรื่องในใจผมนั่นน่ะกับฝันเห็นพ่อใหญ่อยู่
อืม ครับ
ครับผม
พ่อใหญ่เพิ่นมายืน กำหัวจังซี่นะ
อืม
พ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่นี่คือตาจันบ่ครับ
เออ ตาจัน
โอ้
เออ
อ๋อ
ไปจังมือเป็นยังไงอาจารย์
มันเห็นตาจัน
เพิ่น มื้อวันพระแล้วผมฝันน่ะนะ ฝันว่า
อืม
เมื่อใดมึงสิไปหากูหรอละเพิ่นว่า
อืม
เออผมเลยถามว่ามาแต่ไสพ่อใหญ่ กูมาเยี่ยมมึงแหละเพิ่นว่าเมื่อใดมึงสิไปหากูล่ะวะ
โอ้เราว่าในความฝันเลยบ่ครับ
เออในความฝันน่ะ
อืม
เอ้า ผมบ่มีเวลาไปดอกผมว่าจังซี่นะ
ครับ
แล้วผมเลยถามว่าพ่อใหญ่มาจังไดไปจังไดนี่
ครับผม
ผมเลยบอกว่าเขาเฮียนก่อนเนาะเราก็มานั่งอยู่นี่ล่ะมองเก่ามองแต่กี้เราเคยมานั่งอยู่นี่ตอนสมัยที่บาวที่ถ่ายรูปนั่นแหละถ่ายผมตอนนั้นล่ะทำคลิปอยู่นี่ล่ะ
ครับ อืมอืม ครับ
มันเลยผมเลยถามว่าพ่อใหญ่ผมให้เลขไผก็บ่ถือเลยเดี๋ยวนี้มีแต่ลุยเลย
อืม
โอ้เดี๋ยวมันกระทึกมันว่าเดี๋ยวมันกระทึกแล้วว่า
อืม
ครับ
ครับผม
มึงตั้งตั้งใจเอาไหมเพิ่นว่าเพิ่นว่าผมนะ
ครับผม
เออผมเลยว่าจังได๋สิถือแล้วให้ผมแหน่เลขผมว่าขอแหน่
อืม
ขอจากสองตัวก็ได้สามตัวก็ได้
ครับผม
ครับ
มึงไปเอาดิเพิ่นว่ามึงไปดิเพิ่นว่าเอ้า
อืม
ครับผม
เลขอิหยังสิให้ผมผมว่าจังซี่บ่อยู่หลักกิโลเพิ่นล่ะอยู่ข้างหน้าล่ะจักตัวใดบ่อยู่ข้างหน้าผมก็บ่รู้คือกันผมก็แนมเห็นอยู่ว่าตัวนั้นแหละเพิ่นว่า
ครับ
มันเอาตัวเก่าว่ามันสิออกตัวเก่าแล้วว่า
โอ้
เลขมันสิออกตัวเก่าได้เพิ่นว่าอิหยังบ่ตัวเก่าเพิ่นมันมีอยู่ข้างหน้านั่นล่ะที่เฮานั่งจังซี่หันหน้ามันหันหน้ามาจังซี่เนาะหันหน้าไปจังซี่สิเห็นอยู่
ครับผม
ครับ
เลขตัวนั้นผมก็เห็นอยู่เพิ่นเฮ็ดภาพให้ผมเบิ่งอยู่ผมว่าแม่นบ่น้อมันแม่นบ่น้อผมว่านะ
อืม ครับ
ผมนั่งคิดอยู่ไปเว้าอยู่บอกมองร้านเฮ็ดงานอยู่หั่นน่ะมองร้านสาวอยู่นั่น
อืม ครับผม
อืม
ครับ
บอกให้มันฟังอยู่ว่ามันแม่นบ่น้อเอาให้มันแม่นนะน่ะเพิ่นว่ามันก็ว่าแม่นอยู่แต่มันลุย บอกกันอยู่
ครับ
เฮ็ดจังไดล่ะวะเลขตัวนั้นมันบ่ได้ออกล่างหรอกมันออกบนแท้ๆแล้วว่ามันอยู่ทางบนเนี่ยเสานั้นเสาหลักกิโลนั่น
อืม อืม
ครับ
มันมีจักโตมันมีสี่โตเด้
มันมีสี่มีสองโอ้มีสองมีศูนย์
มีเจ็ด
มีเจ็ดมีเก้า
แม่นเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นแล้วจำได้แล้ว
อืม อืม
อืม
ถือแค่ละ
เออ
แต่งวดว่างหั้น
ถามตัว
งวดว่างหั้นเลาพลาดจักแต้มเนาะครับ งวดว่างหั้นอาจารย์เลาให้อิหยังเกาะ
เก้าสอง
เก้า
ให้เก้าสอง
สองเก้าสามอันนี้เก้าสองเก้าสามเก้าหกอันนี้
ครับ ครับ
อืม
มันออกเก้าศูนย์ซะเลย
อืม
ก็ถือว่าบ่ บ่ไกล
ก็ว่าเลขล่างเนาะ
ครับผม ก็ถือว่าบ่บ่ไกลครับ
เลขบนให้ เก้าหนึ่งเจ็ดอันนี้
ครับ
ครับผม
เออมันออกเก้ามันออกหนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งอันนี้
ครับ
อืม
ว่าให้เลขล่างเนาะตัวนี้ว่าเก้านั้น
อืม
ครับผม
แต่ตัวนี้คือสิออกอยู่บน
อืม
อืม
แต่ล่างบ่มีดอกเก้า
ครับผม
หายเลย
เก่าหาย
เก้าหายล่างนะบ่มีเฮ็ดไหนก็บ่มีเก้าสมมติว่าเลขล่างแล่นเนี่ยผมรับประกันการันตีว่าหานะมาแน่นอน
อืม อืม
หาเด้ฉันว่าหาได้ว่าพื้นหาเด้
ครับ
จังไดก็มาแต่เลขล่างผมให้สี่ตัวเลย
อืม
เลขบนผมให้สามตัวเองหางเดียว
เหล็กล่างให้สี่โต้
เราไปตัดเอาเอง อืม
เหล็กบนให้
ให้
ให้สามโต้
ให้สามตัวหางเดียว
หางเดียวเลย
ฉันจะไปตัดสองตัวก็ตัดเอาเองเด้อ
อ
ผมประกาศตัดให้เด้อ
ื ม ครับ
เดี๋ยว เอฟ ซี จมผมอีกละ
อืมอืมอืม
ว่าว่าตัดให้เขาตัดว่าตรงกันไป
อืม
เนาะ
ครับ
ก็ผมจะให้เลขพญายแหละพญายจันทร์นี่แหละ
ครับ
อืม
เออ
เลขพ่อใหญ่จันทร์หลักกิโล
ครับ ครับหลักกิโล
งวดนี้สิงวดนี้ใช้เหล็กหลักกิโลเลย
ให้หลักกิโลเลย
ครับผม
อ่าเอาครับ
ก็เล่ามาคำหัวอยู่นี่เนาะ
ครับ
มาเอิ้นหาผมผมก็บอกว่าเขามาที่ล่ะแล้วก็นั่งอยู่นี่
โอ้ เลามาตามฮอดบ้านเลย
อืม
ตามฮอดบ้านเมื่อใดมันสิไปหากูเพิ่นว่าสั่นนะ
ครับ
อืม
ผมก็ว่าเขามาก่อนพญายมาเว้ากันก่อนว่าเพิ่นว่าเมื่อใดมันสิไปหากูแล้วว่า
อืม
อา
ครับ
พอเว้ากันไปกันมาโดนเติบเยอะผมก็สะดุ้งขึ้นมาเอ้าคือฝันเห็นพ่อใหญ่วะ
อืม
เอ้าคือฝันเห็นพ่อใหญ่วะ
แสดงว่า
บางนึงก็ไปคุยอยู่หันกับหลานว่าบ่ให้หลานฟังว่าฝันเห็นเฒ่าพ่อใหญ่หลักกิโลอีกแล้วว่าแม่นมันสิถูกเลขบ่ฮะเอาให้มันแม่นนะนะเพิ่นว่าคือตะกี้นะเราว่ามันก็ว่าแม่นอยู่เนาะมันหลุยเนาะว่า
อืม อืม ครับ
เออ
ถ้าฝันเห็นเพิ่นเทื่อใดมักสิออกบ่
มันสิออกเด้เห็นบ่
อ๋อครับแม่น
ตอนช่วงนั้น เห็นว่าบ่ไปอยู่ปีนั้นเห็นว่าไปตบตัวใดมันออกตัวนั้นเห็นบ่ล่ะ
แม่นแม่น ครับ ครับแม่น
สามตัวมันยังออกนี่เนาะปีนั้นเห็นบ่ปีไก่น่ะ
เออ ครับ
ไปตบทางใดมันออกทางนั้นน่ะเห็นบ่ปีกันน่ะ
อืมอืม
บ่ล่ะตอนที่เขาไปคบกันใหม่ๆน่ะนะที่ทายกันใหม่ๆน่ะนะ
ครับครับ
ครับ
เออนั่นล่ะ
ถ้าฝันเห็นหลักกิโลเท่าใดมักสิออกเท่านั้น
ออก ออกเท่านั้นเลยออกทุกเที่ยวเลยแปลกคือกันเลย
อ๋อ แปลกเนาะ
อืมตอนนั้นผมยังว่าโอ้มันก็แปลกเลย
ด้นแล้วได้บ่ฝันเห็นเนาะ
โอ้ผมเห็นนี่เลยนี่เพิ่งเพิ่งฝันเห็นนี่เลย
ครับแม่นหลายเดือนแล้วมั้งหาสี่ห้า
โอ้ตั้งแต่คุณออกออกออกปีใหม่มามันแล้วบ่ได้ฝันเห็นเล่าเลยเลย
ครับ
อืม
เออตั้งแต่เล่ายังโดนยังเขาเรียกไปน่ะนะพวกเขาเจ้า
อืม
มอล่างส่งล่างส่งเรียกเอิ้นเพิ่นไปน่ะเฒ่าพ่อใหญ่น่ะนะ
อืม
อ๋อ
ครับ
เราไปไปอยู่ทางใดบุ
ครับ
อืม
เอิ้นเราไปน่ะนะตอนช่วงนั้นที่บอกน้องว่าเขาพ่อใหญ่เดินโดนเขาเอิ้นไปและเด้อว่าเขาบ่ได้มาอยู่นี่เด้เขาไปไปมามาอยู่แต่เขาบ่ได้บอกเลขอ้ายเด้อว่า
อืม
บอกละบอกน้องอยู่ตอนนั้นโ
อืม
ครับ
ทรไปบอกมันอยู่ล่ะ
อืม
ว่าเขาเอิ้นมีลางส่งมาเอาเลขกระดุเอิ้นไปตะพื้ตะพื้แล้วเราก็ไปเราก็มักมวนนำเนาะ
อืม
ครับผม
เราคนมักมวนเนาะ
แล้ว
ครับ
เราก็ไปที่
ฝัน
ครับผม
บัดนี้
เห็นตาจันแล้วก็บ่บอกเลขบ่
เขาว่าอยู่ในหลักกิโลอะไรอยู่ข้างเทิงข้างหน้าเขาว่าอยู่ข้างหน้า
อยู่เทิงๆข้างหน้า
อ๋อเขาบอกว่าอยู่ทั้งทั้งหน้าทั้งเทิง
อยู่ข้างหน้า ข้างเทิงข้างหน้ามันแต่ว่าหมู่เจ้ามาสี่ช่องนี่ก็สี่คนแล้วก็สี่เลขกันอยู่หั่นเนาะ
อืมอืม
ข้างหน้า
สี่เลขคนละ
อ้อ
เออ
เลข
ข้างหน้าดิ
คนละเลข
คนละเลขละเลขละเลขนี่เนาะ
อ่
ละเลข
สี่คน
า
สองศูนย์
สี่คนเนาะ
ถ้าไล่กะ
เจ็ดเก้า
ถ้าไล่อะเพชรเป็นเป็นสอง
เป็นสอง
บาสักเป็นศูนย์
เป็นศูนย์
เออนี่เป็นเจ็ด
อันนี้เป็นเจ็ดอันนี้เป็นเก้าแสดงเออแสดง
ผมเป็นเก้าเออ สองศูนย์เจ็ดเก้า
ก็สี่คนเนาะก็สี่เลขเห็นยังว่าสี่คนก็สี่เลข
อ๋อสี่คน
เออ
กันว่าเนาะ
สี่เลข
อืม
สี่คนสี่เลข
สองศูนย์เจ็ดเก้า
เออ
ครับ
อ่า
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้สิตัดเอาแบบใดเอาอย่าว่า
อ่าลองเขียนใส่กระดาษเบิ้งสองศูนย์
อืม เขียนใส่กระดาษเนาะ
เจ็ดเก้าเนี่ยมันสิตัดไปจังได
ตัดจังไดเนาะ
เออ
วันนี้มัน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 ต้องเอาเอาศูนย์ก่อนเด้
ครับผม
เออศูนย์
คนละไลค์คนละแชร์นะครับ
อืม
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
สอง
ครับ
ขอกำลังใจ
เจ็ด
คนละไลค์คนละแชร์นะครับ
ครับ
เก้านี่
ผมชมอยู่ที่จังหวัดไหนบ้าง
เก้าครับผม
เพิ่นว่าอยู่ข้างหน้าจังซี่
นะครับเอฟซีทุกท่านนะครับ
ครับ
เออ
ภาพเสียงชัดหรือเปล่าเนาะ
เพิ่นว่าอยู่ข้างหน้าจังซี่ละวะ
อืม
อืม
อืมซี่
อืม
อืมอัดอยู่อ่ะ
ครับ
นี่มันจังซี่
มันจะเป็นจังซี่
มันเป็นจังซี่ละว่าอยู่ข้างหน้าด้วยล่ะละวะ
โอ้สิตัดจังไดล่ะประเทศนี้
ตัดจังไดเอาบาดนี้เอา
อ่ะ
เอาเอา
ตัดแนวไหน เอฟ ซี ตัดด้วยกันครับผมที่ชมไลฟ์สดตอนนี้
ตัดจังไดบาดนี้เอาเขาบอกผมแบบนี้ผม
ครับ
ตัดดูนะครับเอฟซี
สี่โตผมว่าผมตัดบ่เป็นผมว่าคัน
ครับ
คันให้เขาเจ้ามาเอาผมก็สิบอกเขาเจ้าจังซี่ให้เขาตัดเขาเองผมว่าซั่น
ครับ
ครับผม
แต่ว่าเลขล่าง ผมเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วเลขคำนวณผมนั่นน่ะ
เลขล่าง
อ๋อเดี๋ยวล่างเลขคำนวณ
เออ ผมไปเรียนมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมเพิ่งเปิดเผย
อืม
ครับผม
ผม
อืม
การันตีว่าขอสู้ทุกตัวได้
ครับ
อืม
เพราะว่าผมไปเรียนมาผมไปซื้อมาคือกันล่ะ เรียนวิชาเขาก็ซื้อวิชาเขาเขามาคือกัน
อืม
ครับผม
อืม
ผมก็อยากสู้คือกันล่ะตอนนี้ได้
ไปซื้อ
อืม
ไปซื้อสูตรบอก
ซื้อสูตรบ่ได้ซื้อสูตรซื้อวิชาเขาเลย
ซื้อวิชา
ซื้อวิชาเข้ามาเลย
เขาสอนเลย
ครับผม
อืม
ก็แสดงว่าเลขคำนวณงวดนี้แบบเตรียมหลักสูตรสิปล่อยงวดนี้แม่นบ่ครับ
ปล่อยงวดนี่งวดนี่ครั้งแรกนี่คือครั้งแรกผมสิปล่อย
โอ้ ปล่อยครั้งแรกงวดนี้
ครั้งแรก
ครับครับ
นะครับผมสิบหกมีนาเอ้ยเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ครับผมสิปล่อยครั้งแรก
ครับ
ถือว่า
นี่แหละ
เลขคำนวณนะคะนะ
เต็มสูบก็ว่าได้เนาะ
เออเพราะว่า
เลขสูตร
ผมก็อยากปล่อยอยู่ทนแล้วแหละแต่ว่าผมมันมันยันยันว่ามันผิดพลาดนะ
อืม
ครับผม
เพราะการมันยังไม่ทันเก่งบัดนี้ผมก็ไปหาเล่าเล่าก็สอน
ถือว่าไปเรียนสูตรมาเลยไว้
อืม
เรียนสูตรมาเลยเอาแบบนั้นแบบนั้นเลย
ง่ายเลยไปโดยตรง
เฮ็ดพวงมาลัยก็ได้เฮ็ดอันสูตรพวงมาลัยก็ได้เราเฮ็ดเดินหน้าก็ได้ถอยหลังก็ได้เราว่า
อืม ครับ
เฮ็ด
อืม
ผม
ให้ผมเบิ่งหมดนะอันนี้ผมก็เรียนนำเพิ่นมา
อืม
ครับ
แต่เขาบ่อยากออก อันนั้นดอก สื่อของเราเราบ่อยากให้ออกดอกสื่อระบุ
บ่อยากออกชื่อ
ครับ
สื่อเพิ่น
ครับผม
ผมก็บ่ได้ออกครับออกเพิ่นนะเพราะว่าผมนับถือเราเป็นแบบว่าแบบพ่อแบบแม่ผมเหมือนกันนะนะ
อืม อืม
ครับ
เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
อืม ครับ
เราเฮ็ดสูตรมาตั้งแต่โดนแล้วล่ะตะกี้เราบวช
อาจารย์คืองวดนี้สิปล่อยเลขเลขหลักกิโลกับเลขสูตรบ่
ครับหลักกิโลกับเลขสูตรครับ
เลขสูตร
อ๋อ เลขหลักกิโลก็คือเลขสูเออโมเมนอาจารย์มันต้องมีสองขึ้นก่อนได้ครับ
นี่ มันบ่
สองศูนย์เจ็ดเก้าครับ
เออแมน
สองศูนย์เจ็ดเก้า
เนาะ
สองศูนย์เจ็ดเก้าครับผม
ครับ
เอาไม่ก็ได้ท่าน
อาเขียนไม่ก็ได้ครับผม
เขียนใหม่ก็ได้ครับ
เอาไม่ก็ได้ เออ สองศูนย์นี่เนาะ
ครับผมสอง
ครับผม
ศูนย์
ศูนย์
เจ็ด
เจ็ดเก้า
เจ็ด
เก้าเอ
เก้า
ฝากคนละไลค์คนละแชร์นะครับ
อสี่ สี่เด้อเลขเลข
ครับผม ครับ
ขอกำลังใจคนละไลค์คนละ
เลขพ่อใหญ่เด้อ
ครับ
แชร์นะครับผมใครแชร์
เลขพ่อใหญ่เด้อ
เลขพ่อใหญ่
ไปให้มีโชคมีลาภนะครับ
เออบ่แม่นเลขผมเด้อพ่อใหญ่ผมฝันเห็นพ่อใหญ่เด้
ภาพเสียงชัดหรือเปล่าครับผม
อ
อ๋อ
เออบ่แม่นว่าผมบ่เอาเองได้นี่พ่อใหญ่มาหาผมเด้ให้
อยู่ที่ไหนกันเนาะ
ครับ
ผมไปหาเพิ่น
ครับ
ครับผม
นี่บาดนี้
อืม
อ่านี่แหละครับ
บาดนี้ใส่เลขสูตรเนาะ
ค่ะ
ครับเลขสูตรอ่ะ
เลขสูตรเบิ่งเอาเด้อ
มันมีจักโต้ครับ มีหลายบ่เลขสูตรนี่
บ่หลายผมผมเน้นไว้ออกไว้เพิ่นเรียบร้อยแล้วผมสิให้
บ่ เน้นเลย
ให้เลขสูตร
สิให้ตัวตัวตัวปล่อยไปเลย
ครับ
อืม
เจาะลูกกระตามันเลย
อ่ะ
อ่ะเลขสูตรปล่อยครั้งแรก
เจาะลูกกระตาเลย อืม
นะครับผม
อืม
หลังจากที่เป็นเรียนวิชามานะครับ
วิ่ง
วิ่ง
วิ่งหา
อืม
วิ่งห้า
วิ่งห้าเด้
วิ่งหาวงเล็บเพื่อเลขเจ็ดนี่
เออ
โอ้หาแล้วเนาะอืม
หาซื่อๆนี่เอ่อวงกลมไว้เลยอ่ะ
หาซื้อๆนี่แหละ เออ
เอาเป็นวงกลมซะครับอาจารย์เอาเป็นวงเขียนเป็นวงกลมเลยมันมาจดกัน
ฮะ เนาะ
เออ
เออ
อ่า
อ่าวิ่งห้า
วิ่งห้า
นะครับ
วิ่งหาครับ
จับคู่เด้อ
ครับผม
ผม ห้า
ห้าสาม
สาม ขีด ห้าหก
หก
ให้แค่นั้นแล้วให้บ่หลายดอก
ครับ
ครับผม
ห้าแปด
อืม
สุดท้าย
ตัวสุดท้าย ห้าศูนย์
ศูนย์
วงลบวงลงให้เลยไหน
ครับวงให้เลยครับห้าสาม
ครับผม ห้าสาม
ห้าแปด
แค่นี้แหละ
ห้าหก
ตัวนี้ตัวรองมัน
ตัวรองตัวรองบ่ต้องวงเนาะ
เออ เออ
ห้าศูนย์บ่ต้องวง
มีอยู่ซ้ำนี่แหละสามหางนี่แหละ
ครับผม อืม
ไม่ต้องกลับ
อ๋อ บ่ต้องกลับเลย
ไม่ต้องกลับเลย
เออตัวนี้บ่ต้องกลับเอาตรงๆเลย
อืม ครับ
ครับผม
มาผมการันตีเลยว่าหาตรงมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
ผมสู้ได้ทุกโตอย่างว่าเนาะ
บ่
เออใครสิว่าจังไดก็สร้าง
คือว่าง่ายๆว่า หานี่มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอาจารย์
ครับเพราะว่ามันตั้งแต่ไปเรียนมา
ครับ
สูตรเมื่อวันที่สิบหกเดือนมีนานี่เออเดือนเมษานี่
ครับ ครับ ครับ
ครับ
เขาสอนตัวนี้สี่มือสี่คืน
อืม
อืม
ผมไม่เอาแต่ตัวนี้แหละผมมาจังอยากให้มันจบจบได้โดยเมื่อเมื่อวันที่สิบหกเมษายนเราก็สอนให้แบบนี้แบบนี้
ครับผม
มันมีทั้งหมดเก้าตัวเราว่า
อืม
แต่ตัวนี้เลยเหรอ
ตัดออกหมดแล้ว มันเหลือสำนี
เหลือซ้ำนี้นะครับท่านผู้ชม
อืม
เอฟซี
บัดนี้เขาปล่อยให้ผมเฮ็ดเฮ็ดเองบัดนี้เฮ็ดแล้วผมให้เอาไปให้เพิ่นเบิ่ง
ครับ อืม
เพิ่นก็ว่า มันถึงหมดแล้ว แต่โตสิตัดแบบไหน
อืม
ครับ
โตเอาหาแลนนี่โตเอาแบบไหนเนี่ยผมก็ตัดแบบนี้แบบหามาปุ๊บผมเอาตัวนี้
อืม ครับ ครับ
เนี่ยเน้นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้เป็นร่องปุ๊บเลยเออ
ห้าสามห้าหก
ครับ
ห้าแปด
อืมเอาถือขึ้นเบิ้งครับ
ห้า
เป็นลักษณะแบบนี้
ถือหันมาเบิ้งเออนั่นพับพับตัวนั้นให้มันหายไปเลย
นี่เนาะ
ครับ มันเงาเงาเอาละนั่นละ
อืม
อืม นี่ละเลขสูตร
ชัดเจนนะครับผม เอ ซี ทุกท่านนะครับ ชัดชัดเจนนะครับ
เลขสูตรไปเรียนมาเนาะ
ครับ
ครับผม
อ๋อ เดี๋ยวซูมมึงก่อนสนะ
อืมเดี๋ยวผมจับมุมให้เบิ่ง
อาจารย์เบิ้งเยอะในช่องแล้วเขาถ่ายสดเลยอย่าอย่าหัวกันเด้ออาจารย์
อืม
อืม
ครับผมอ่าโชว์อาจารย์ไป
ลูกศิษย์ปล่อยเราเด้
อืม
อืม
เลขสูตรอาจารย์ไพลิน
ปล่อยครั้งแรกเลยนะครับผม
เลขสูตรปล่อย
เลขสูตร
เลขหลักกิโลเพิ่นก็คือเลขสองศูนย์เจ็ดเก้า
นิ้วสี่ปิด หาศูนย์ไว้เฮ็ดหยัง
เออบอกแนวไว้เนาะ
เออ
อืม
วิ่งหาเนาะเลขสูตรเนาะ
ครับ
ค่ะ
วิ่งหาครับ
มีหาสามหาแปดหาหกหาศูนย์เนาะ
วิ่งห้า หาสาม หาแปด หาหก
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวรองคือหาศูนย์เนาะ
นะครับ
ตัวรองห้าศูนย์ครับ
เลขฝันเห็นตาจันสองศูนย์เจ็ดเก้าด้วยค่ะ
ตัวรองหาศูนย์
นี่เลขลักเลยอยู่เทิงเด้อตัดเอาเองเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ให้เอฟซี
ตัวเทิงให้ตัด
ตัดเอาเองบ่ครับผม
ตัดเอาเองก็ได้
เอาเอง
หรือว่าจะให้ผมตัด
ให้เอฟซีจับคู่ให้
ให้อาจารย์ตัดเลยครับ
แต่ผมตัดเนี่ยสองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
ครับ
ครับผมคือไม่มีศูนย์
สองเจ็ดเก้า
ไม่มีศูนย์
ตัดศูนย์ออก
ตัดศูนย์ออก
ตัดศูนย์ออกครับ
อืม
สองเจ็ดเก้า
นะครับผม
ครับ
อ๋อ
ผมตัดศูนย์ออกให้สามโตเนาะ
ครับ
กันเอฟซี
ครับ
เขาสิสิสิบอให้บอเอาบอ
สิให้อยู่ก็ได้
บอเอาตามผมก็เขาตัดเอาเองก็ได้
อ๋อ
ตัดเอง
สี่โตนี่
แต่ถ้าให้อาจารย์ตัดให้ก็คือสองเจ็ดเก้า
ครับ
สองเจ็ดเก้าครับ
สองเจ็ดเก้าเดี๋ยวผมก้าวออกแน่น้อยๆเพื่อความชัดเจน
ครับ
ผมสิกล้าให้เลยแหละนี่
อืม
อ๋อ
เออ
กล้าให้แน่น้อยๆนี่
เหลือแค่สามตัว
เหลือสามตัว
เหลือแค่สามตัว
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้าครับ
นะครับผมอ่ะคือ
สองเก้า
ครับ
เลขของตาจันมาบอกถึงบ้านเนาะ
ครับ
ครับผม
ระวังหา
เก้า
สองศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เด้อระวังหาศูนย์เด้ออยู่ทางตะวันออก
เราหาศูนย์ในหลักกิโลมั้งครับ
เนี่ยละกิโลเนี่ยแหละ
อืม
อ๋อครับ
นั่น
เลขหลักกิโล
หาศูนย์ตรงกับเลขเลขสูตรพอดีเนาะหาศูนย์
ครับมันตรงกันกับเลขสูตร
อืมก็ระวังไว้
ครับ
ระวังไว้
อาจารย์ไพลินปล่อยแค่นี้เนาะงวดนี้หรือว่าสิมีโค้งสุดท้ายบ่
ปล่อยแค่นี้ครับปล่อย ของสุดท้ายเดี๋ยวผมที่ซีกระซิบมือเจ้าอะไร
สิกระซิบเอง
ครับ
อืม
อ๋อ ตอนนี้หมู่เฮาก็มาเอาตองวดก่อน
เกิดครับเกิดผมได้ไปมาผมก็จะได้ไปกระซิบอยู่ผมจะบอกน้องก่อนนะเกิดแต่ผมได้ไปนะ
ครับ ครับ
ครับผม
กันพอพอใหญ่สิมามาแรกนี่เล่าสิมาหาผมอีก
อืม
ว่าจังใดเพราะว่าพ่อใหญ่ว่าให้มึงไปไปไปนั่นเด้อ
ครับ
กับผมจะได้โทรไปหาน้องอีอ้วนน่ะนะ
ครับผม
ครับผม
อืมครับเลยให้อ้วนติดต่อมือเจ้า
ครับ
ครับ
ผมไปไปได้ดอนแล้วประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงผมกลับแล้ว
ครับ
อืม
ไปทางนี้ออกทางอื่น บ่ได้เล่นสายกงดอกสายเดียวดอกไปหลายสาย
ครับ
อืม
ไปฟ้ามา
อ่ะ
ห้าสามห้าหกห้าแปดห้า
ครับผมก็ขอบคุณ
ครับ
ศูนย์
อาจารย์ไพรินทร์หลายเนาะ
ครับผมแลนเด้อแลนเด้อ
แลน
แล่นแล่นหาเลยครับ
แต่เดี๋ยวได้เงินเลย
ห้า
ครับ
หาอาจารย์นะครับผม
วิ่งห้า
เอฟ ซีนะครับ
แรงแรงออกกำลังกายเนาะ
อ้าวบอกความฝันอาจารย์ไพรินทร์หน่อยๆนึงครับทิ้งท้าย
ก็ฝันว่า <coughs> เนาะกับมื้อนั้นก็วันพระอะพอดีล่ะว่าโอ้จมอยู่ดอก
ครับ
จมว่าเลขจังได๋ให้มันให้เก่าจังได๋มันชอบหลุดหวา
ครับ
อืม
คิดจังได๋ก็สวดมนต์แล้วผมก็นอนนอนจังได๋ประมาณสิประมาณห้าหกทุ่มนี่ล่ะ
ครับ
ครับผม
พ่อใหญ่มาเอิ้นเอิ้นกับผมก็ออกมาเบิ่งแล้วว่าเอ้าพ่อใหญ่เอิ้นมาก็เกาะหัวไว้ว่า
ครับ
อืม
ผมก็ถามเล่าแล้วว่าไปอยู่ไหนมาอยู่ไหนพ่อใหญ่ก็มาหามึงแล้วบ่เห็นมึงไปหากูจักเทื่อแล้ววะ
ครับ
อืม
อืม
ผมมานั่งอยู่นี่ผมมาเขามานั่งผมก็มาถามเลขว่าพ่อใหญ่ให้ผมเลขเนี่ยนะเอาอยู่หลักกิโลพุ่นล่ะอยู่ข้างหน้านี่แหละเพิ่นว่า
อื
<laughs> เพิ่นว่าจังซั่นเนาะ
ม
ครับ
ข้างหน้าผมสิฮู้ว่าตัวใดเออข้างหน้าละพอดีหมู่เจ้ามาสี่คนก็สี่เลขนั่นล่ะ
อืม
สี่เลขเลยคุณละตัวเลย
อืม
เออก็สี่เลขนั่นล่ะ
เอาเลขก็คุณละตัวเลยแต่
ก็เลขสี่โตเนาะผมตัดบ่เป็นเนาะ
อืม ครับ
ครับผม
บ่นึกบ่ฝันว่าหมู่เจ้าสิมาเด้นี่สี่คนเนี่ยนะสี่ช่องนี่นะ
อืม ครับ
เอ้า
อืม
ขี่รถมาเอ้าสี่เลขฝันก็ได้สี่โตก็ได้ก็มาสี่ช่องตัวนี้ว่ะ
อืม
โอ้
อืม
อืม
เบิ่งกันเด้อ เอฟ ซี แล้วนี่อย่าลืมเด้อนี่เลขพ่อใหญ่นั่น
ครับ
อืม
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้าเลขฝันเนาะ
ครับ
อืมคันเจ้าบ่มักสองก็เจ้าก็เอาศูนย์ใส่ก็ได้ตัวศูนย์เจ็ดเก้าก็ได้ตัว
ครับ
ครับผม
สิไม่ยากอีหยัง <laughs> อย่าลืมหลักกิโลเนี่ยออกออกอีหลีอย่าทิมหลักกิโลนั่นอย่าทิมเด็ดขาดของพ่อใหญ่นั่นน่ะ
อืม นะ ครับ
ครับผม
เผลอๆปีหกเจ็ดมันมันสิออกทั้งปีแล้วมั้งหลักกิโลตัวนั้นน่ะ
ครับ
อ๋อ
บ่แน่ใด
ครับ
ครับ
อีหลีเลยหลักกิโลนั่นผมยังนับถือว่านับถือแฮงเลยนะ
อืม ครับ
จังท่านว่าว่าเพื่อนว่าให้ผมไปเนี่ยผมไปได้อยู่แต่ว่าผมต้องไปแล้วต้องรีบเด้เพราะว่างัวควายผม
อืม
ผมเลือกตัวงัวควายผมนะ
ครับ
อืม ต้องกินน้ำสองรอบเลยผมต้องขนน้ำไปสองรอบเลยงัวผมกิน
อืม
ต้องอาบน้ำคือคนเลยงัวผม
ตอนนี้อากาศมันร้อนเนาะครับเนาะ
อืม
ครับ ผมเลือกตัวงัวเพราะว่ามันมีแต่แม่ม่านหมดเลยสามโตนั่น
อืม
ครับผม
แม่สามโตนั่นม่านหมดเลยผมทับหมดเลยตัวละพันละพันหมด
อืมอ่ะเดี๋ยวขอบคุณอาจารย์ไพรินทร์หลายเนาะ
ครับครับครับตัดเอาเลยครับ
เดี๋ยวเขาเจอกันอยู่หลักกิโลทีหนึ่ง
ครับผม
ครับผม
ครับจักมือใดเด้อคอยว่ากันเนาะ
เดี๋ยวผมจะโทรติดต่อไปให้
ครับผม
เดี๋ยวให้ผม ทำวิธีเซ็ตอยู่นี่แล้วผมสิถามเล่าว่า สิให้อีหลีบ่มองสี่โตนั่นน่ะ
ครับ
ครับ
เออ
อืม
บอกอีหลีเลยอย่าบอกกันบอกบ่บอกบ่อีหลี เอฟ ซี ด่าได้
อืม
อืม
เออมันผิดมาสองงวดแล้วมันลุยไปลุยมาอยู่ได้นี่
ครับ
ครับผม
สิตรงๆก็บ่ตรงเนาะ
อืม
เย้ เก่าว่าเก่าคักๆล่างนั่นมันออกลุย
ครับ อืม รับเลย
โอ้
อืม
เครื่อง
ย
หอนแห้ง
เนาะ
อ่ะขอบคุณอาจารย์ไพรินทร์หลายขอบคุณครั
คร บครับครับคัรับครับครับ
บผมขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ